อ่านั่งลงนั่งลง
อ่านั่งลงค่ะนั่งลง ของขวัญ อย่าเพิ่งแกะ
เออ
ของขวัญอย่าเพิ่งแกะนะคะเก็บไปแกะที่บ้าน
ไป
อ่าอยู่ในสภาพเดิม
ของใครแปดสิบเอ็ด
ยังไม่ต้องแกะค่ะเออไปดูที่บ้านค่ะกลับไปดูที่บ้าน เออไม่แอบเปิดดูคนเดียวเผื่อข้างในอาจจะมีเงิน
เพราะเบอร์นี้ขยะเต็มนี้
เงินแสนเงินล้านเออจะมีเงินแสนเงินล้านอยู่ในกล่องก็ได้หรืออาจจะเป็นเช็คมูลค่าหลายร้อยล้านก็ได้ ตอนนี้หิวยัง หิวแล้ว เราจะกินอะไรก่อนดี นะ เราจะกินอะไรก่อนดี ใครจะกินก๋วยเตี๋ยวใครจะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ใครอยากกินไอติมก่อน อ่าใครอยากกินขนมก่อน ใครอยากกินโดนัทก่อน ใครอยากกินทุกอย่างเลย อ่ารอสักครู่รอสักครู่เอาอะไรก่อนดีเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนไหม เนาะ เอาก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว ต้องกินกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเสร็จแล้วค่อยมาละ เออกินก๋วยเตี๋ยวกินไอติมเดี๋ยวฟัง กินให้เป็นสเต็ปกินก๋วยเตี๋ยวกินไอติมมารับ
ขนม โดนัท
ขนม มารับนมมารับโดนัท
โดนัท
เอามาได้ดิมายัง นมกล่องเอามาอ๋อนมถุงด้วยเออนมถุงสุดท้าย กินเสร็จแล้วเอาฟัง กินเสร็จแล้วกลับ
สิบสอง
เอ๊ะ เดี๋ยวนั่งลงก่อนค่ะ กินเสร็จแล้วนั่งลง
สิบสอง
อย่าพูดกันไม่รู้เรื่องเลย
สิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปด วันนี้สิบสองสิบสองเก้าไหม อืมแถวสิบสองสิบสอง
อ่านักเรียนฟังคุณครู
สิบสองเก้าร้อยแปดเกินเออ
ฟัง ฟัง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  ฟัง อ่ะเดี๋ยว วันนี้ของกินเรามีเยอะอ่ะฉะนั้นเราต้องไปตาม step นะช่วยกันกินให้หมดนะคะคือไม่อยากคือไม่อยากให้เหลือทิ้งไว้นะคะให้นักเรียนกิน นักเรียนกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนอะ อย่าโยนอย่าโยนฟังไม่โยน ให้นักเรียนกินก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวเยอะเออช่วยกันกินให้หมดกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จไปกินไอศกรีม
เออ
อ่ากินไอศกรีมเสร็จมารับขนม รับนมรับขนมรับโดนัท เสร็จแล้วไปเอานมในถัง เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็กลับบ้านได้เลย นะคะเราจะ
เจอกันวันไหนเออ
เราเปิดเรียนกี่วัน อ่า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สองมกราคมเราเปิดเรียนอีกครั้งวันที่สามวันศุกร์ที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราเปิดเรียน เรามาโรงเรียนเข้าใจไหมคะ เออเข้าใจไหมนะเอาวันนี้นักเรียนแจ้งผู้ปกครองให้มารับกี่โมง กี่โมง บ่ายโมงเนาะบ่ายโมงหรือถ้าใครอยู่ได้แถวนี้ก็กลับได้เลยตอนนี้เวลาเท่าไหร่ กี่โมง อ่ะ ห้าโมงก็น่าจะพอดีเนาะน่ะเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครูบอกว่ายังไง